สวัสดีครับ ชื่อซัมนะครับผมก็อายุ 31 ปี ตอนนี้เราอยู่ที่เอมาราคลินิกรัชโยธินนะครับ ก็มาตัดหน้าอกกับคุณหมอวีครับ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเหมือนแบบมีเหมือนก้อนเนื้อตรงหน้าอก เหมือนรู้สึกนมเราเหมือนผู้หญิงมันเราก็ทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจ ดูใส่เสื้อไม่ค่อยสวยไม่ว่าเราจะใส่เสื้ออะไรก็จะดูชัดเจน ทีนี้เราก็เลยได้มาปรึกษากับคุณหมอวี ก็ได้รู้ถึงสาเหตุว่าโอเค อาจจะเกิดจาก กรรมพันธุ์ของเราด้วยครับผมแล้วก็ฮอร์โมนครับผมก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการผ่าตัดครับผมคุณหมอวีก็ตอน consult ก็แนะนำให้คำปรึกษาดีครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้ผมนะครับจนทำให้ผมตัดสินใจที่จะผ่าตัดกับเอมาราคลินิกครับไม่กังวลเลยครับเพราะเนื่องจากว่าเหมือนก่อนหน้านี้ก็เคยมีประสบการณ์เรื่องการดมยาสลบอยู่แล้ว แล้วก็ทางคลินิกทางคุณหมอวีก็ได้แนะนำในเรื่องของก่อนที่จะเข้าผ่าตัดจะมีวิสัญญีแพทย์คอยดูแลก็ทำให้ผมมั่นใจก็เลยรู้สึกว่าไม่กลัวเลยครับโอ้ดีครับมันมั่นใจขึ้นมากไม่ว่าจะใส่เสื้อหรือว่าถอดเสื้อครับผมก็รู้สึกมั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับคุ้มค่ามากเลยครับแนะนำเลยครับคุณหมอวีให้คำปรึกษาดีมากครับผมแล้วก็ทางเจ้าที่พนักงานก็ดูแลดีตั้งแต่ครั้งแรกที่มาปรึกษาจนได้รับการรักษาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้รับการดูแลที่ดีมาตลอดครับผมสำหรับท่านไหนนะครับท่านผู้ชายนะครับที่มีปัญหาเรื่องหน้าอกไม่มั่นใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร อยากแนะนำให้ลองมาปรึกษาคุณหมอวีที่เอมาราคลินิกนะครับผมลองมาหาสาเหตุกันลองมาหาทางแก้ไขกันนะครับผมคุณหมอวีก็ให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็ทำให้เราเข้าใจแน่นอนสำหรับท่านที่กังวลหรือว่าอายไม่ต้องอายนะครับความมั่นใจของเราแก้ไขได้ที่เอมาราคลินิกนะครับ